จ่าชี้เป้าเขย่าสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงท็อปโฟร์ที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toonunited อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน toonunited กันด้วยนะครับและก็ช่องทางหนึ่งที่ ไลน์ แอด แอด ตูนสามสามวันนี้ผมจ่าแตงท็อปโฟร์ก็คัดสรรฟุตบอลมาให้ สาม คู่ด้วยกันนะครับไปกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันก่อนเลยลิเวอร์พูลพบกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดลิเวอร์พูลเจ้าถิ่น ห้า เกมหลังสุดทุกรายการต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นยอดเยี่ยมมากนะครับชนะ สาม เกมเสมอเกมเดียวแพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับเกมนัดล่าสุดก็เพิ่งจะเปิดบ้านชนะทางด้านของไบรตันไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับพวกเขายังมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บค่อนข้างจะเยอะนะครับแต่ก็ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อการจัดทัพเท่าไหร่เนื่องจากว่าแดนกลางยังค่อนข้างสมดุลนะครับรวมไปถึงเกมรุกที่ค่อนข้างจะหลากหลายอีกต่างหากนะครับส่วนทางฝั่งของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดห้าเกมหลังสุดในลีกต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นค่อนข้างไม่ดีเลยนะครับผมแพ้ถึง สาม เกมเสมอไป สอง เกมรวดนะครับเกมนัดล่าสุดเพิ่งจะเปิดบ้านเสมอกับฟูลแลมไป สาม ประตูต่อสามซึ่งถืออาต้องถือว่าเป็นเกมสุดมันเลยก็ว่าได้นะครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเป็นทีมหนึ่งที่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บล้นทีมเหลือเกินนะครับแล้วก็มีโอกาสที่พวกเขาจะตกชั้นอย่างเป็นทางการในไม่ช้านี้อีกด้วยนะครับสำหรับทางด้านของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด Head to Head ของทั้งคู่นะครับเป็นลิเวอร์พูลที่เหนือกว่านะครับชนะ ห้า จากการเจอกัน ห้า นัดหลังสุดนะครับก็ต้องบอกว่าลิเวอร์พูลชนะมารวดเลยก็ว่าได้นะครับดัชนีเกมคู่นี้มองว่าลิเวอร์พูลบังคับถึง สาม สกอร์ด้วยกัน ซึ่งต้องบอกว่าณตอนที่พรีวิวนี้นะครับยังไม่ทราบผลการแข่งขันของคู่ทั้งอาร์เซนอลแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับว่าสถานการณ์ในลีกเป็นอย่างไรนะครับแต่คาดการณ์กันแม้ว่าทั้งสองทีมนี้น่าจะมีโอกาสได้แซงลิเวอร์พูลโดยเฉพาะทางทางทางฝั่งของอาร์เซนอลนะครับดังนั้นลิเวอร์พูลเกมนัดนี้จำเป็นต้องชนะสถานเดียวเท่านั้นและก็ต้องการผลการแข่งขันให้ได้มากที่สุดด้วยดังนั้นเกมคู่นี้เชียร์ไปที่ลิเวอร์พูลครับคิดว่าน่าจะยิงได้ สาม สกอร์อย่างแน่นอนครับสำหรับทางด้านของลิเวอร์พูลครับ ไปกันที่อีกคู่หนึ่งนะครับผมเชลซีพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมเชลซีเจ้าถิ่น ห้า เกมหลังสุดทุกรายการฟอร์มค่อนข้างยอดเยี่ยมนะครับชนะ สาม เกมเสมอ สอง เกมไม่แพ้ใครนะครับผมโดยที่เกมนัดล่าสุดทำได้เพียงแค่เสมอเบอร์ลี่ไป สอง ประตูต่อ สอง ต้องบอกว่าแม้ว่าดูจากตัวเลขสถิติที่จะมีโอกาสชนะเยอะก็ตามแต่นะครับแล้วก็ไม่แพ้ใครก็ตามแต่แต่ก็ต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นโดยภาพรวมของเชลซีนั้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเชลซีมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บล้นทีมเหมือนกันนะครับผมก็ต้องบอกว่าเป็นทีมนึงที่ประสบปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บมาโดยตลอดทั้งซีซั่นนะครับสำหรับทางด้านของมาริซิโอ โปเชติโนถือว่าเป็นเรื่องโชคร้ายมากๆนะครับส่วนทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดห้าเกมหลังสุดทุกรายการแพ้เพียงแค่เกมเดียวนะครับชนะ สาม เกมเสมอไป หนึ่ง เกมดูตัวเลขอาจจะดูดีนะครับผมเกมนัดล่าสุดบุกไปเสมอเบรนท์ฟอร์ดหนึ่งประตูต่อหนึ่งต้องบอกว่าเป็นเกมที่โชคดีสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากๆที่ไม่แพ้นะครับผมเนื่องจากว่าโดนเจ้าถิ่นนะครับมีโอกาสยิงถึง สามสิบเอ็ด เกมด้วยกันซึ่งคล้ายๆกับฟอร์มการเล่นเชลซีครับผมเพราะว่าดูจากตัวเลขนั้นเหมือนจะดีนะครับแต่ฟอร์มการเล่นถ้าหากว่าใครได้ดู เก้าสิบ นาทีก็ต้องบอกว่า ค่อนข้างจะไม่ดีเลยนะครับข่าวร้ายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือมี สอง ผู้เล่นบาดเจ็บเพิ่มเติมเข้ามานะครับนั่นก็คือทางด้านของวิกตอร์เดนเลิฟและก็ลิซานโดมาร์ติเนสที่เพิ่งหายเจ็บกลับมานะครับแต่ทั้งคู่จะต้องพักอีก หนึ่ง เดือนนะครับนั่นคือปัญหาสำคัญนั่นคือปัญหาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยเฉพาะเกมรับนะครับที่ส่งผลกระทบมาทั้งซีซั่นเลยนะฮะใช้อา head to head ของทั้งคู่เป็นทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เหนือกว่านะครับชนะ สอง จากการเจอกัน ห้า นัดหลังสุดแล้วก็เสมอกันไป สาม ครั้งโดยที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะมา สอง เกมรวดนะครับ Head to head อ่ะ ดัชนีเกมคู่นี้นะครับมองว่าเชลซีเสมอเสียหายเล็กน้อยนะครับต้องบอกว่าเชลซีกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นฤดูกาลที่ย่ำแย่ทั้งคู่นะครับเป็นทีมที่มีฟอร์มการเล่นไม่ได้มาตรฐานเลยนะครับแล้วก็มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บคล้ายกันนะครับผมเจ็บกันตลอดทั้งซีซั่นก็เป็นได้ดังนั้นคู่นี้มีโอกาสจะออกเสมอสูงมากๆนะครับแม้ว่าเชลซีจะได้เล่นในบ้านก็ตามแต่แต่ก็ไม่น่าเชื่อว่าเชลซีจะสามารถเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้รวมไปถึงก็ไม่มีไม่ยังไม่เห็นหนทางนะครับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะสามารถบุกมาเอาชนะเชลซีได้ดังนั้นคู่นี้เชียร์ไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคิดว่าน่าจะทำได้เพียงแค่เสมอแล้วก็เอาอะไรกลับไปบ้านติดไม้ติดมือครับไปกันที่ศึกลาลิก้าสเปนนะครับผมคู่ระหว่างกรานาด้าเขากับบาเลนเซียนะครับกรานาด้าเจ้าถิ่น ห้า เกมหลังสุดในลีกฟอร์มการเล่นย่ำแย่มากนะครับเสมอ หนึ่ง เกมแพ้มา สี่ เกมรวดนะครับเกมนัดล่าสุดเพิ่งจะบุกไปแพ้กาดิสมา ศูนย์ ประตูต่อหนึ่งนะครับผมโดยที่ตอนนี้กรานาด้าอยู่อันดับที่ สิบเก้า นะครับมีเพียงแค่ สิบสี่ คะแนนเท่านั้นก็เป็นทีมที่มีโอกาสจะตกชั้นสูงมากๆนะครับสำหรับกรานาด้าส่วนทางฝั่งของบาเลนเซีย ห้า เกมหลังสุดในลีกนะครับผมชนะเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นหนักไปทางเสมอครับเสมอถึง สาม เกมแล้วก็แพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับ เกมนัดล่าสุดนะครับก็เพิ่งจะเสมอทางด้านของมายอร์กามา ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ ตอนนี้บาเลนเซียถือว่าค่อนข้างลอยตัวนะครับอยู่อันดับที่ แปด มี สี่สิบเอ็ด คะแนน Head to Head ของทั้งคู่ก็เป็นทางด้านของบาเลนเซียที่เหนือกว่านะครับชนะ สาม จากการเจอกัน ห้า นัดหลังสุดส่วนกรานาดาชนะเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นแล้วก็เสมอกันไป สอง ครั้งครับ ดัชนีเกมคู่นี้มองว่าบาเลนเซียนะครับเสมอเสียหาอาจเสมอไหนเสมอกันนะครับขออภัยคู่นี้เสมอไหนเสมอกันนะครับบาเลนเซียดูจะเหนือกว่านะครับเพราะว่ากรานาดาดูแล้วน่าจะปล่อยจอยนะครับแล้วก็ไปลุ้นในเซกุนด้าฤดูกาลหน้าดังนั้นคู่นี้มีโอกาสที่บาเลนเซียน่าจะบุกมาชนะได้เฉือนๆนะครับดังนั้นเชียร์ไปที่บาเลนเซียครับสามตัวที่วันนี้ผมจ่าแตงท็อปโฟร์ชอบเลยนะครับก็มีลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็บาเลนเซียครับยังไงก็ขอบคุณด้วยที่ติดตามกันกับจ่าชี้เป้าขยอสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงท็อปโฟร์ที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toonunited อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน toonunited กันด้วยนะครับและก็ช่องทางหนึ่งที่ ไลน์ แอด แอด ตูนสามสามวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ